สวัสดีครับ ผมโทอี้ติวสอบราชการครับ ก่อนติวอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนของคุณครับ ติดต่อโทอี้ได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โทอี้ หรือทาง ไอ จี โทอี้ ดอท พรหมพิริยะ เอกสารประกอบการติวมีจำหน่ายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ในราคา สองร้อย บาท สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook หรือทาง ไอ จี ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติวกันเลยครับ
ต่อครับ ถ้าเรามองที่ข้อ สี่สิบแปด ไอ้ข้อ ยี่สิบแปด เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นหัวข้ออยู่หัวข้อหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เขียนว่าควง นะครับ กรุณาอ่านให้ถูกต้องด้วยนะฮะ ค ว แล้วก็ง นะครับ ควงฮะ นะครับ ควงเนี่ยจะมีตัวอย่างอยู่อยู่ห้าข้อนะครับ ซึ่งผมเคยเกริ่นๆไปแล้วครั้งหนึ่งใน ในอ่า บัญญัติยังผกผัน จริงป่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขอข้ามมันไปก่อน นะครับ แต่ไม่ใช่จะกลับไม่กลับมาสอนนะ ข้ามมาไปก่อนเฉยๆแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสอนนะครับ ตอนนี้เราข้ามควงกับข้ามอัตราส่วนต่อเนื่องไปก่อน โอเคนะครับ เรามามองที่ข้างล่างของหน้าครับ ผนึกงานครับ หน้า สามสิบสาม ครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ข้อ สามสิบสาม ครับ ผนึกงาน ผนึกงานนะฮะ ผนึกงานบอกว่า ชายคนหนึ่งครับ สร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะฮะ เสร็จ ยี่สิบ วันครับ หญิงคนหนึ่งเนี่ย ถ้าสร้างบ้านหลังเดียวกันนี้เลยเนี่ยนะฮะ เขาจะใช้เวลาสร้าง สามสิบ วันฮะ ถึงจะเสร็จนะครับ อยากทราบว่าถ้าให้ชายและหญิง มาร่วมกันสร้างตั้งแต่แรก จะใช้เวลานานเท่าไหร่ นี่แหละคือ อ่า หัวใจของการผนึกงานนะครับ หัวใจของการผนึกงานก็คือว่ามันมีคนคนหนึ่งเนี่ยทำงานชิ้นหนึ่งอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งทำงานชิ้นหนึ่ง ซึ่งเหมือนกัน อยู่อีกที่หนึ่ง แต่วันดีคืนดีเนี่ย คนสองคนนี้ดันมาช่วยกันทำงาน นะครับ นะครับ มันตรงตรงคำถามมันถามว่า ถ้าให้ชายและหญิง คนนี้ทำงานร่วมกันขีดเส้นใต้คำว่าทำงานร่วมกันเลยฮะ อันนี้แหละคือผนึกงาน โอเคนะครับ ยกตัวอย่างครับ ผมมีนายกอไก่นะฮะ กับนายขอไข่นะฮะ นายกอไก่เนี่ยนะครับ มัน ทำงานตัดสนามตัดหญ้าในสนามฟุตบอลนะฮะ ตัดหญ้าในหนึ่งสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานเนี่ยนะ ด้วยกรรไกร ยี่ห้อจระเข้อ่าสมมติยี่ห้อจระเข้ไม่รู้มีจริงไม่จริงนะ นะครับกรรไกรยี่ห้อจระเข้เนี่ยนะครับ ถ้านายกอตัดเนี่ยนะครับ ใช้เวลาหนึ่งวันเสร็จ โอเคไหม แต่ถ้านายขอเนี่ยตัดหญ้าในสนามฟุตบอล ขนาดมาตรฐานหนึ่งสนามเหมือนกันเลย ด้วยกรรไกรยี่ห้อจระเข้เหมือนกันด้วยนะครับ นายขอเนี่ยแรงน้อยครับ จะใช้เวลาสองวันเสร็จ โอเคนะครับ ถ้ากอและขอ ถ้ากอและ และขอ มาช่วยกันตัด หมายความว่าวันดีคืนดีกอและขอต่างถือกรรไกรตาจระเข้ของตัวเองมานะครับแทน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 แล้วก็ลงมือขึ้นตัด ตัดหมดเลยเนี่ยนะหนึ่งสนามหญ้า หนึ่งสนามฟุตบอลที่เป็นขนาดมาตรฐานเนี่ยนะฮะช่วยกันตัดเนี่ยนะฮะจะใช้กี่วันเสร็จ จะใช้กี่วันเสร็จแบบนี้นะครับไอ้คำว่าช่วยกันเนี่ยช่วยกันเนี่ยนะครับมันคือการผนึกงาน จำไว้นะนะครับเราก็ต้องใช้สูตรการผนึกงาน นะครับผนึกงานครับผนึกงานท่านจำไว้นะครับว่าผนึกงานเนี่ยจะหาได้จากการนำผนึกคูณ มาหารด้วยผนึกบวกนะฮะ อ่านะครับ ผนึกงานนะครับหาได้จากการนำผนึกผนึกคูณนะฮะ มาหารด้วย ผนึกบวก นะครับโอเคนะอ่าผนึกคูณหารด้วยผนึกบวกเอาอะไรคูณอะไรแล้วเอาอะไรบวกอะไรเหรอพี่เต้ยก็นี่ไงนะครับเอาตัวเลขที่มีอยู่เนี่ยของกและของขอเนี่ยนะครับ กอไก่อะทำได้หนึ่งวันเสร็จก็เอาหนึ่งมาขอไข่ทำได้สองวันเสร็จก็เอาสองมาคูณกัน นะครับแล้วก็ส่วนด้วยผนึกบวกนะครับก็คือผนึกบวกคืออะไรก็คือเอาหนึ่งเนี่ยมาบวกกับ สองเอาตัวเลขที่มีอยู่นะฮะมาทำกันนะครับท่านก็จะได้อันนี้คือสองนะฮะอันนี้คือสามได้สองส่วนสามวันฮะ สองส่วนสามวันเสร็จแล้วนะครับถ้าจะคิดออกมาเป็นชั่วโมงก็วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมแบ่งสามก็ได้ อ่าสามส่วนเนี่ยก็ได้ส่วนละแปดชั่วโมงนะครับแต่มันใช้สองส่วนก็คือมันใช้หรือ สิบหกชั่วโมงนั่นเอง เสร็จ แบบนี้ โอเคไหม อ่าโอเคนะครับอ่าผนึกงานนะฮะเข้าใจหลักการและแนวคิดของผนึกงานแล้วจากนั้นเราก็ ลุยกันนะฮะ <coughs> สามสิบสามครับ ชายคนหนึ่งนะฮะสร้างบ้านหลังหนึ่งเสร็จเนี่ยนะฮะในเวลายี่สิบวันฮะ ยี่สิบวันนะครับหญิงคนหนึ่งนะฮะสร้างบ้านเสร็จหลังเดียวนี่เลย เสร็จเวลาสามสิบวันครับจับยี่สิบคูณด้วย สามสิบ นะครับ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบบวก สามสิบจริงป่ะนะครับสามคูณสองได้หก ร้อยหารด้วยยี่สิบคูณสามสิบเอ้ยขอโทษครับยี่สิบบวกสามสิบได้ ห้าสิบ เท่าไหร่ครับสอง <coughs> ห้าสิบอะไรได้หกร้อย ห้าสิบ สิบสองจริงไหมครับเพราะฉะนั้นก็ตอบสิบสองตอบข้อคอควายครับ สามสิบสี่ครับ B ทำงานแล้วเสร็จในสี่สิบวัน D ทำงานแล้วเสร็จในหกสิบวัน ถ้า B และ D ช่วยกันทำงานจะแล้วเสร็จในเวลากี่วัน นะครับถ้า B และ D ช่วยกันทำงานนะฮะ จะแล้วเสร็จในเวลา กี่วัน B และ D ช่วยกันทำงานอ่ะท่านลองผนึกงาน สามสิบสี่ครับ B ทำงานแล้วเสร็จในสี่สิบวันนะฮะ D ทำงานแล้วเสร็จในหกสิบวันครับ ถ้า B และ D ช่วยกันทำงานขีดเส้นใต้ไว้เลยฮะเจอผนึกงานละ เห็นไหมนะครับถ้า B และ D ช่วยกันทำงานนะฮะจะแล้วเสร็จในเวลากี่วันครับผนึกงานเลยนะฮะจับสี่สิบนะครับ คูณด้วย หกสิบนะครับแล้วก็หารด้วย สี่สิบนะครับบวกด้วย หกสิบโอเคนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ได้ สองพัน สี่ร้อย นะครับส่วนด้วยหนึ่งร้อยตัด ตัดตัดตัดเพราะฉะนั้นถ้า B และ D ช่วยกันทำงานนะฮะยี่สิบสี่วันเสร็จครับตอบข้อขอไข่ฮะ สามสิบห้าฮะ A ทำงานอย่างหนึ่ง เสร็จในเวลาสี่สิบนาที B ทำงานอย่างเดียวกันเนี่ยเสร็จในเวลาหนึ่งชั่วโมง ถ้าสองคนเนี้ยนะฮะมาช่วยกันทำงานเนี่ยผนึกงานอีกแล้วเห็นไหมนะฮะ มาช่วยกันทำงานเนี่ยนะฮะจะ เสร็จในเวลากี่นาทีอ่านะครับเราก็มาดูนะครับอ่า A นะฮะทำงานใช้เวลาเสร็จเนี่ยสี่สิบ นะฮะ นะครับ B ทำงานอย่างเดียวกันเนี่ยเสร็จหนึ่งชั่วโมงนะครับก็อันหน่วยมันไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะมันเป็นนาทีอันหนึ่งเป็นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็แปลงชั่วโมงให้มันเป็นนาทีซะ นะครับก็เป็นสี่สิบคูณด้วย หกสิบนะครับแล้วก็หารด้วยสี่สิบบวกด้วย หกสิบนะครับมันก็ได้ สองสี่ศูนย์ศูนย์หารด้วยหนึ่งร้อยนะฮะ อ่านะครับตัดมาแล้วมันก็ได้อยู่ยี่สิบสี่ครับตอบข้อขอไข่ครับ ต่อครับสามสิบหกครับ <coughs> อ่าข้อนี้นะฮะมันจะมาแปลกนิดนึงนะฮะคือมันจะถาม เหมือนกับจะถามกลับย้อนกลับ backward design อะไรประมาณเนี้ย นะข้อสามสิบหก A กับ B ช่วยกันทำงานอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะในเวลาแปดวันนะเสร็จ แต่ถ้า A ทำคนเดียวเนี่ยสิบห้าวันเสร็จ ถามว่าถ้าหากว่า B ทำคนเดียวบ้างจะกี่วันเสร็จนะครับมันก็ต้องเอาผนึกงานใช่ไหมนะครับคือเราอ่ะไม่รู้ว่า B มันทำงานเท่าไหร่แต่เรารู้ A ว่ามันทำงานสิบห้าวันอ่ะเสร็จจริงป่ะนะครับ โอเคนะนะครับแล้วถ้าหากว่าช่วยกันทำงานอ่ะถ้าผนึกงานออกมาแล้วอ่ะคือได้แปด นะครับเราก็เอาสิบห้าของ A นะครับมาคูณด้วย B ซึ่ง B เนี่ยเรายังไม่ทราบ จริงไหมนะครับแล้วก็เอาหารด้วยสิบห้านะครับบวกด้วยอะไรฮะ สิบห้าบวกด้วย B นะฮะมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับแปด ใช่ไหม นะครับถ้าหากว่า B ทำคนเดียวนะครับเราลอง ถ้าข้อถ้าข้อนี้เจอสมการอ่ะสมมตินะครับพี่เต้ยบอกว่าข้อไหนเจอสมการให้ลองเช็ค choice ดูนะฮะหนูจะใช้การเช็ค choice ก็ได้นะครับแต่หนูจะไปเช็คข้อจอจานนะ นะครับไปหยิบจอจานมาเช็คก่อนได้ไหมพี่เต้ยไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่รู้จะเช็คอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคอควายไงให้เราให้เราได้เช็คนะครับพอเราเช็คคอควายมาแล้วเนี่ยนะครับมันเกินครับ มันเกิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำตอบนะพี่เต้ยตอบเลยข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับสิบเจ็ดกว่ากว่าครับ สิบเจ็ดจุด กว่ากว่า โอเคนะ นะครับต่อครับ <coughs> สามสิบเจ็ดครับ เมืองกอถึงเมืองขอนะครับระยะทางสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะฮะ ถ้า A ขับรถจากเมืองกอไปเมืองขอในอัตราสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ขากลับเนี่ยเขาขับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจงหาอัตราความเร็วเฉลี่ยขีดเส้นใต้คำว่าความเร็วเฉลี่ยไว้ฮะ ความเร็วเฉลี่ยนะฮะ ความเร็วเฉลี่ยมันเกี่ยวอะไรกับมันเกี่ยวอะไรกับผนึกงานพี่เต้ยเกี่ยวดีนะฮะอ่าความเร็ว ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยตอนต้นเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันสามารถหาได้จากสูตรสูตรหนึ่งคือหาได้จากระยะทาง ใช่ป่ะระยะทางหารด้วยเวลาจริงไหมครับความเร็วเฉลี่ยนะแต่แบบข้อแบบเนี้ย มันมันบอกระยะทางมาก็จริงนะแต่มันไม่บอกเวลามามัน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 ดันบอกระยะทางแล้วก็บอกความเร็ว มันไม่ได้บอกระยะทางจริงป่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้ระยะทางหารด้วยเวลาเนี่ยมันไม่ได้นะครับพอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มสูตรเข้าไปในหัวตัวเองนะฮะ ทุกท่านจำไว้เลยนะว่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยนอกจากระยะทางหารด้วยเวลาแล้วเนี่ยยังมีสูตรความเร็วเฉลี่ยอีกอันหนึ่งก็คือความเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะเท่ากับ ผนึกงาน คูณสองฮะ จะได้ความเร็วเฉลี่ย โอเคนะผนึกงานคูณสอง ได้ความเร็วเฉลี่ยออกมานะครับทีนี้ <coughs> ความเร็วเฉลี่ยผนึกงานคูณสองอ่าเราก็มาดูกันนะครับความ ความเร็วเฉลี่ยทำไมมันต้องคูณสองอ่ะพี่เต้ย นะครับตอบคำถามตรงนี้ก่อนเลยนะว่าสาเหตุที่มันต้องคูณสองเนี่ยเพราะว่าเวลาขับรถอ่ะมันมันมีทั้งขาไปและขากลับไงมันถึงจะเฉลี่ยได้ จริงป่ะถ้าขับแค่ขาเดียวมันยังเฉลี่ยไม่ได้ฮะ โอเคเนาะนะครับอันนี้คำคำเฉลยง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาผนึกงานกันดีกว่าเอาตัวเลขที่มีอยู่นะฮะมาผนึกกันครับนะครับเมืองกอและเมืองขอเนี่ยมีระยะทางสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรอันนั้นช่างมันครับอันนั้นมันบอกระยะทางมาช่างมันแต่เราเอาความความเร็วอะนะฮะ ความเร็วที่มันให้มานะครับ เมืองอาขาไปเนี่ยนะฮะใช้ความเร็วสี่สิบครับเราก็จับสี่สิบตั้งเลยฮะเราจะผนึกงานไงนะครับขากลับใช้แปดสิบเพราะฉะนั้นจับสี่สิบคูณด้วยแปดสิบนะครับแล้วก็หารด้วยสี่สิบบวกด้วยแปดสิบจริงไหมครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง ศูนย์ ศูนย์หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสองอะไรได้สามสิบสองครับ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหกมันไม่ได้จริงเปล่านะครับ มันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันจะได้ประมาณสิบสอง สองอ่าเท่ากับนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สิบสอง สิบสองอะไรได้ ต่อไป คิดออกมาแล้วได้ยี่สิบ สิบสอง หกเนาะ ประมาณ สิบสอง หก เจ็ดสิบสองเพราะเราต้องการแปดสิบไง นะครับสิบสอง หก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบก็เหลือเศษแปดอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมีทศนิยมนะฮะ ยี่สิบหกจุดหก ครับ ยี่สิบหกจุดหก ยี่สิบหกจุดหก เนี่ยนะครับยัง ยังไม่ใช่ความเร็วเฉลี่ยนะแต่เป็นแค่การผนึกงาน โอเคไหม ยี่สิบหกจุดหก เป็นแค่การผนึกงานแต่ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยคือ ผนึกงานผนึกงานคูณด้วยอะไรนะฮะ ผนึกงานคูณด้วย คูณด้วยสองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับเอา ยี่สิบหก จุดหก เนี่ยนะฮะ มาคูณอะไรอีกทีนึง มาคูณสองอีกทีนึงนะครับซึ่งมันจะได้อยู่ ประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสามจุดสองเราปัดจุดสองทิ้งไปเลยก็ได้นะฮะเหลือห้าสิบสามนะครับข้อนี้ตอบข้อจอจานครับไม่มีข้อถูกครับ โอเคนะ แต่เราคิดได้นะ เราคิดได้ แต่ว่าในช้อยอ่ะดันไม่มีข้อถูกให้เราเองนะครับ ต่อครับ สามสิบแปด ครับ ขับรถไปเมืองขอด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขากลับขับด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยากทราบความเร็วเฉลี่ยอ่ะเสร็จเรา ความเร็วเฉลี่ยอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งผนึกงาน คูณอะไรฮะ ผนึกงานคูณสองนะฮะ ผนึกงานคูณสองนะครับ ขาขับรถไปยังเมืองขอนะฮะ ขาไปเนี่ยนะฮะ นะครับ ใช้ความเร็วเฉลี่ย หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคนะ นะครับ แล้วก็ขากลับใช้ความเร็วเฉลี่ย สี่สิบ เพราะฉะนั้นจับ หกสิบ คูณ สี่สิบ จริงไหมนะครับ หารด้วย หกสิบ บวก สี่สิบ นะครับ ท่านจะได้อยู่ ยี่สิบสี่ ทำมาหลายรอบละ ไอ้ตัวเลขตัวนี้จำได้นะครับ แล้วเอา ยี่สิบสี่ เนี้ย ยี่สิบสี่ นี้ตอบเลยได้เปล่า ไม่ได้ครับ ต้องเอามาคูณสองก่อนนะครับ เพราะผนึกงานต้องคูณสองไงนะครับ นี่ไงผนึกงานคูณสองจะกลายเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็เอาคูณสองครับ ข้อนี้ตอบ สี่สิบ อะไรฮะ สี่สิบแปด ครับ ตอบข้อคอควายครับ สามสิบเก้า ครับ เมืองกอและเมืองขอมีระยะห่างกันพันกับแปดสิบกิโลเมตร ขาไปใช้ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขากลับใช้ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จงหาความเร็วเฉลี่ยครับเนี่ยบอกมาตรงๆเลย ให้เราหาความเร็วเฉลี่ยนะฮะ <coughs> เมืองกอและเมืองขอเนี่ยมีระยะห่างกันพันกับแปดสิบ ต้องไปสนใจมันไหม ไม่ต้องสนใจนะฮะ ไม่ต้องสนใจมันเลยนะครับ ขาไปเนี่ยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ขาไปใช้ความเร็ว หกสิบ ครับ อ่า เรามาดูที่ความเร็วกันดีกว่า หกสิบ ครับ ขากลับนะฮะ ใช้ความเร็ว เก้าสิบ ครับ จับ หกสิบ คูณด้วย เก้าสิบ นะครับ แล้วหารด้วย อย่าไปหารด้วยร้อยนะ บางคนเคยตัวนะฮะ อะไรเออะไรหารร้อยหมดนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ หารด้วยอะไร หารด้วย หกสิบ นะครับ บวกด้วย เก้าสิบ ใช่ไหม เก้า หก ห้าสิบสี่ ได้ ห้าพันสี่ร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอเคนะ นะครับ คำตอบที่ได้ออกมาก็จะได้อยู่ทั้งหมด สามสิบหก โอเคนะ สามสิบหก เนี่ย ก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่า สามสิบหก มันคือการผนึกงานเฉยๆ นะครับ ความเร็วเฉลี่ยเนี่ย มันต้องเอาผนึกงานมาคูณด้วย สอง เพราะฉะนั้นจับ สามสิบหก คูณ สอง ครับ คำตอบได้แล้วครับ เจ็ดสิบสอง ตอบข้อขอไข่ครับ โอเคนะ นี่คือผนึกงานนะฮะ ผนึกงานเนี่ยใช้ได้กับสองหัวข้อใหญ่ๆก็คือ การทำงานร่วมกันกับความเร็วเฉลี่ย เข้าใจนะ อ่ะ ต่อครับ ข้อ สี่สิบ นะครับ นายก ตัดหญ้าในสนามนะฮะ ถ้าตัดเสร็จเลยเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ นายกนะฮะ ถ้าให้นายขอตัดเนี่ยนะฮะ จะตัดเสร็จในเวลา สี่สิบ นาที โอ้โห ขอเทพมากนะฮะ เร็วกว่ากออีกนะฮะ หากวันใดวันหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยมาช่วยกันตัด มาช่วยกันตัดนะ แต่ตัดแค่ สิบสอง นาทีก่อนฮะ หลังจากนั้นให้ขอไข่ตัด คนเดียวเลย อีกนานเท่าไหร่ มัน มันจึงจะเสร็จ เราเอาอย่างนี้ก่อน นะครับ คือถ้าโจทย์มันมาลักษณะแบบนี้นะ คือมันมาช่วยกันทำงานก็จริงแต่มันไม่ช่วยไม่ไม่ไม่ช่วยจนเสร็จ ให้เราคิดกะเวลาที่ช่วยกันจนเสร็จก่อนว่าได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ ให้คิดเวลาที่ช่วยกันเสร็จก่อนนะครับ จนเสร็จเลย เราก็ผนึกงานก่อนจริงเปล่า ด้วยการเอา หกสิบ นะครับ คูณด้วย สี่สิบ นะครับ แล้วก็หารด้วย หกสิบ นะครับ บวกด้วย สี่สิบ ซึ่งตัวเลขตัวเลขตัวนี้เราคูณมากอยู่แล้ว มันได้ ยี่สิบสี่ ถูกไหม <coughs> ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบสี่ นาทีนี้หมายความว่า กและขอช่วยกันตัดจนเสร็จเลยนะ จริงไหม ถ้ากอและขอช่วยกันตัดจนเสร็จเลยเนี่ยนะฮะท่านฟังผมให้ดีนะ มันจะซับซ้อนนิดนึง ถ้ากอและขอนะฮะช่วยกันตัดจนเสร็จเลยเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาที แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นนะดิ มันไม่เป็นเช่นนั้น นะครับ กอไก่มันมาตัดแค่ สิบสอง นาทีอ่ะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะให้ขอไข่ตัดต่อ นะครับกอไก่มันมันมันมาช่วยกันตัดอ่ะ สรุปว่ามันช่วยกันตัดแค่ สิบสอง นาที โอเคไหม แต่ถ้าท่านฟัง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 ผมนะ ถ้าตัด ยี่สิบสี่ นาทีเสร็จ แต่ช่วยกันตัดแค่ สิบสอง นาที แสดงว่าตัดไปได้แล้วครึ่งหนึ่งจริงป่ะ ครึ่งสนามละ จริงไหมนะครับ แสดงว่ามันช่วยกันตัด สิบสอง นาที นะฮะ สิบสอง นาที ช่วยกันตัด สิบสอง นาทีเนี่ย หมายความว่าตัดไปได้ ครึ่งสนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไป ตัดไปได้ ครึ่ง สนาม อันนี้เข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจนะฮะ โอเคนะ แล้วจากนั้นกอก็เดินจากไป นะครับ เหลือไว้อีกครึ่งสนามให้ขอตัด นะครับ เหลือไว้อีกครึ่งสนามให้ขอตัด แล้วขอเนี่ยมันจะต้องตัดคนเดียวอ่ะ อีกนานเท่าไหร่จนกว่าจะเสร็จ เราก็ไปดูการตัดของขอมันดิ ดูการตัดเฉพาะขอตัดอ่ะ ถ้าขอตัดหนึ่งสนามเลยเนี่ยใช้เวลา สี่สิบ นาทีไงจะ จำได้ไหมที่เราเอา สี่สิบ มานี่ไง เนี่ยของขอไข่ โอเคนะฮะ ถ้าขอไข่มันตัดเต็มสนามเลยมันใช้เวลา สี่สิบ นาที แต่ตอนนี้ตัดไปได้ครึ่งสนามแล้ว เหลือครึ่งสนาม เหลือครึ่งสนามให้ขอไข่ตัด เพราะฉะนั้นขอไข่ก็ใช้เวลาอีกแค่ครึ่งเดียวของ สี่สิบ นาทีจริงไหมครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ นาทีครับ ข้อนี้ตอบข้อคอควายครับ โอเคนะ อ่า เยี่ยมมาก ข้อนี้จะมาหลอกเรานิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ กินเราไม่ได้นะ